สวัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศ วันนี้นะคะครูอลิซมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจมากๆมาฝากนะคะ ก็คือว่า 5 วิธีทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณมากขึ้น 5 วิธีนี้คืออะไรคะ 5 วิธีเนี่ย ถ้าคุณทำนะ ผู้ชายเนี่ยก็จะ รักมากขึ้น รักผู้หญิงคนนี้มากขึ้นค่ะ โอเค ข้อแรกเลยนะคะ คือ คุณจะต้อง ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ค่ะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ก็คือประหลาดใจค่ะ ภาษาไทยเราจะใช้คำว่าประหลาดใจ คุณจะต้อง ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าประหลาดใจจังเลยผู้หญิงคนนี้ วิธีทำคืออะไรคะ วิธีทำให้เขาประหลาดใจเนี่ยก็คือว่า คุณไม่ต้องบอกเขาทุกเรื่องค่ะ ไม่ต้องบอกว่าคุณมีดีอะไร อันนี้แหละคือ สิ่งที่สำคัญของการที่จะทำให้ใครสักคนเนี่ยเซอร์ไพรส์นะคะ คือคุณ มีดีอะไรเนี่ย คุณอย่าเพิ่งไปเปิดเผยบอกเขาหมด คุณเก็บไว้ก่อน เขาจะรู้ก็ต่อเมื่อ เรามาเจอกันหรือเรารู้จักกันมากขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่าฉันมีดีอะไรมากกว่านั้นอีก อันนี้แหละ ถ้าผู้ชายที่เขารู้นะว่าผู้หญิงที่คบเนี่ย มีดีในเรื่องนี้ ซึ่งเขารู้ทีหลัง รู้ด้วยตัวเองทีหลังเนี่ย เขาจะเซอร์ไพรส์มากค่ะ แล้วเขาจะประทับใจมาก แล้วเขาจะ เหมือนคิดเลยว่า เฮ้ยแบบ ผู้หญิงคนนี้แบบ มีดีอะไรอีกตั้งเยอะ แต่เราไม่รู้เลย เนี่ยแหละจะทำให้เขาแบบ รู้สึกภูมิใจที่ ได้รู้จักกับคุณ ได้คบกับคุณ เขาจะตกหลุมรักคุณมากขึ้นค่ะ แล้ว ครูดิจะยกตัวอย่างให้ฟัง อย่างเช่นนะ การที่ทำให้เขาเซอร์ไพรส์เนี่ยคือการที่ทำให้เขาเนี่ยได้รู้เอง ได้เห็นด้วยตัวเอง ได้เห็นเวลาอยู่กับคุณเท่านั้น หรือว่า เขาอยากค้นหาตัวตนของคุณ เขาไปหาในโลกโซเชียลแล้วเขาเจออะไรแบบเจอรูปที่คุณเคย ไปประกวดร้องเพลงสมมติอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้ร้องเพลงได้เหรอ โอ้ยมีเสน่ห์อ่ะ นี่แหละค่ะ หรือว่าเวลาที่คุณไปร้องคาราโอเกะกันน่ะ คุณไม่เคยบอกเลยว่าคุณแบบร้องเพลงเพราะอ่ะ แต่คุณไปร้องคาราโอเกะกันแล้วเกิดคุณถือไมค์แล้วก็ร้องเพลงได้แบบเสียงเพราะมาก เขาจะแบบ เฮ้ยคุณมีดีที่คุณร้องเพลงเพราะเหรอเนี่ยทำไมไม่เคยรู้เลย นี่แหละค่ะจะทำให้เขาตกหลุมรักคุณมากขึ้น เหมือนแบบซึมลึกเข้าไปอ่ะซึมลึกเข้าไปอีกว่าแบบโอ้ยผู้หญิงคนนี้แบบ เฮ้ยมีอะไรพิเศษที่เราไม่รู้อีกเนี่ยอยากค้นหาน่าค้นหามาก หรือใคร มีอะไรอีกอ่ะใครอย่างคุณทำกับข้าวเก่งอ่ะ คุณไม่เคยโชว์หรอกไม่เคยบอกเลยว่าคุณเนี่ย ทำกับข้าวอร่อยมากแต่ถ้าเกิดเขารู้จักคุณมากขึ้นแล้วคุณทำกับข้าวให้เขากินนะ ผู้ชายแบบติดใจมากอ่ะผู้ชายชอบมากผู้ชายชอบผู้หญิงที่ทำกับข้าวเก่งทำกับข้าวอร่อย เป็นเสน่ห์ปลายจวักที่ผู้ชายหลายๆคนชอบมากค่ะในเรื่องของการเป็นคนทำกับข้าวเก่ง แล้วก็อย่างเช่นอะไรอีกอ่ะ ให้ครูฤทธิ์ให้คุณคิดในมุมกลับกันบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยคบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่แล้วผู้ชายคนนั้นไม่ได้บอกอะไรคุณเยอะหรอกไม่ได้บอกอะไรคุณมากมายนะแล้ว ตอนไปกินข้าวกันผู้ชายคนนั้นเนี่ยให้คุณจินตนาการภาพตามครูอลิซนะ และผู้ชายคนนั้นเนี่ย สมมติวันเกิดคุณไปเซอร์ไพรส์กันที่ร้านอาหารอ่ะไม่ต้องเซอร์ไพรส์เอาแบบว่า เขาไปเลี้ยงข้าวคุณที่ร้านอาหาร คุณก็ไป แล้ว ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ย ไปเตรียมกับพนักงานใช่ไหมว่านี่วันนี้จะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดผู้หญิงคนนี้นะ คุณประทับใจมากใช่ไหมที่เขามีมุม น่ารักน่ารักนี้ด้วยแล้วถ้าเขาหยิบไมค์ขึ้นมาร้องเพลงให้คุณน่ะ ใช่ไหมคะคุณจะรู้สึกยังไงคุณจะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยแบบ เซอร์ไพรส์อะเซอร์ไพรส์มากเลยไม่คิดว่าวันเกิดตัวเองจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์แบบนี้แล้วคุณจะตกหลุมรักเขาทันทีเลยตกหลุมรักเขามากๆอันนี้แหละค่ะคิดในมุมกลับกันนะคะเวลาที่เราทำให้ผู้ชายเซอร์ไพรส์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกแบบนี้แหละคุณจะเซอร์ไพรส์ผู้ชายในวันพิเศษของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะเขาก็จะรู้สึกดีเหมือนกันค่ะ ต่อไปมาที่ข้อ2นะคะ ข้อ2เนี่ยก็คือว่า ให้คุณใส่ใจ ในรายละเอียดของเขาใส่ใจและจดจำรายละเอียดของเขาให้ได้หมดเลยค่ะ อันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักผู้หญิง เพราะว่า ถ้าคุณเนี่ยเป็นคนที่จำรายละเอียดของเขาได้ทุกเรื่อง คุณจดเลยนะสมมติจดแล้วก็ใส่เศษกระดาษไว้เลยจดใส่สมุดไว้เลย แล้ว วันดีคุณคืนดีเกิดคุยกันแล้วคุณเอาเรื่องที่เขาเคยบอกคุณน่ะ ว่าเนี่ยคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เขาจะประทับใจคุณมากว่าคุณยังจำได้แล้วเขาจะรู้สึกตกหลุมรักคุณเพราะว่า เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียด สามารถที่จะดูแลเขาได้เหมือนคุณเป็นคนที่ ใส่ใจแล้วก็ take care ในทุกเรื่องทุกเรื่องในชีวิตของผู้ชาย นี่แหละค่ะจะทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้มีมุมที่เขาประทับใจ คือผู้หญิงต้องมีความละเอียดอ่อนในเรื่องแบบนี้ค่ะ ผู้หญิงคนไหนที่ไม่ได้เป็นคนละเอียดอ่อนเนี่ยผู้ชายก็จะ รู้สึกว่าแบบ คือนิสัยผู้หญิงต้องละเอียดอ่อนเพราะผู้ชายเขาไม่ใช่คนละเอียดอ่อนไงเขาเป็นผู้ชายเขานิสัยเขาหยาบๆใช่ไหมเขาก็อยากจะอยู่กับคนที่นิสัยละเอียดอ่อน เพื่อที่จะคอยใส่ใจเขาคอยเตือนเขาคอยดูแลเขานี่แหละค่ะคือสิ่งที่ผู้ชายเนี่ย ถ้าเกิดเขาเห็นว่าคุณมีสิ่งนี้เขาจะประทับใจในตัวคุณเขาจะรู้สึกตกหลุมรักคุณมากขึ้นกว่าเดิม และเขาอยากจะอยู่กับคุณแบบใช้ชีวิตกับคุณไปนานๆเลย ตอนนั้นเนี่ยเคยมีเรื่องของดาราคนนึงนะคะเขาบอกว่า คู่รักเขาเป็นดาราคู่รัก เขาเป็นคู่ของคุณป๊อกปิยธิดากับ พี่ผู้ชายอ่ะชื่ออะไรครูดิจำไม่ได้อะค่ะแต่เป็นสามีคุณป๊อกนี่แหละ เขามาบอกในรายการว่าเขาอ่ะประทับใจคุณป๊อก ตรงที่ วันนั้นนะเขาไปดินเนอร์กัน แล้วคุณป๊อกทำแบบนี้ค่ะคุณป๊อกเนี่ย คือกำลังจะดินเนอร์ใช่ไหมคุณป๊อกหยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมา แล้วก็ เอามาพับ แล้วก็เอาวางไว้ให้ผู้ชายสำหรับเช็ดปากหรือว่าเช็ดช้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไว้เช็ดมือหรือเช็ดอะไรเงี้ยแต่คือเขาพับแบบนี้ค่ะพับ3ทบแล้วก็วาง อันนี้แหละค่ะเขาบอกว่าตรงนั้นน่ะทำให้เขาประทับใจเขามากประทับใจจนขอแต่งงานเลย คือผู้หญิงที่เป็นแบบนี้เขาเรียกว่าผู้หญิงที่ละเอียดค่ะเป็นคนละเอียดอ่อนทุกเรื่องใส่ใจทุกเรื่องแล้วผู้ชายเนี่ยอยากที่จะอยู่กับผู้หญิงแบบนี้แหละผู้หญิงที่ละเอียดอ่อนใส่ใจทุกเรื่องใส่ใจในรายละเอียดจดจำในรายละเอียดได้นี่แหละค่ะคือ ผู้ชายเขาจะเลือกผู้หญิงแบบนี้ แล้วตอนนั้นครูฤทธิ์เคยได้ยินเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะเป็นคนที่รู้จักกันในวงการวิชาการเนี่ยแหละค่ะเขาเนี่ยมีแฟนเป็นฝรั่ง ซึ่งฝรั่งเนี่ยมาเวิร์กช็อปที่เมืองไทย แล้ว ในเวิร์กช็อปเนี่ยคือด้วยความที่เขาเป็นผู้ชายแบบ work แบบทำงานเยอะมาก ไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะผู้ชายเขาไม่มีเวลาตัวเองดูแลตัวเองเขามาเวิร์กช็อปแล้วเขาเล็บยาวมากผู้ชายเล็บยาว แล้วมีผู้หญิงคนนึงเนี่ย เป็นคนที่มา ร่วมสัมมนากับเขาค่ะก็เป็นคนไทยนะ เป็นคนไทยแล้วเหมือนเป็นผู้หญิงที่ทำงานด้วยเป็นผู้หญิงที่แบบ working woman แล้วก็ เหมือนไม่ได้มีแฟนเป็นแบบโสดมานานนี่เขาเนี่ย เจอกับฝรั่งคนนี้ในงานใช่ไหมคะแล้วตอนที่มีบทสนทนากันเนี่ยเขาเห็นผู้ชายคนนั้นอะเล็บยาวมากแล้วบังเอิญผู้หญิงเนี่ยพกมีดตัดเล็บ ด้วยแบบคือเขาเป็นผู้หญิงที่พกกรรไกรตัดเล็บตลอดเลยเราเรียกกันละกรรไกรตัดเล็บเนาะ เป็นผู้หญิงที่พกกรรไกรตัดเล็บอยู่ในกระเป๋าเล็กๆตลอดเวลาอยู่ในกระเป๋าสะพายอีกทีหนึ่งด้วยอย่างเงี้ย พอเขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยเหมือน ขออนุญาตแบบ ตัดเล็บให้เพราะว่ามันยาวแล้วเดี๋ยวคือยาวมากค่ะยาวจนเหมือน ผู้หญิงเขาคงแบบไม่ไหวนะเขาก็เลยแบบตัดเล็บให้ไหมแล้วเขาก็หยิบกรรไกรตัดเล็บมาตัดให้อะไรเงี้ยโอ้ยผู้ชายประทับใจมากค่ะผู้ชายนะ หลังจากงานวันนั้นเขาประทับใจมากเขาตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้แล้วเขาก็ขอคุยแล้วก็คุยกันจนแต่งงานกันนี่แหละค่ะคือ สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรที่จะ ทำเป็นนิสัยค่ะแล้วผู้ชายจะประทับใจตรงนั้น เห็นไหมว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายจะตกหลุมรักคุณมากขึ้นใครที่เป็นคนหยาบๆหน่อยหยาบๆนี่ไม่ใช่หยาบช้าหยาบคายนะคะหมายความว่าเป็นคนกระด้างเราต้องใช้คำนั้นเหมือนนิสัยแบบ หยาบกระด้าง ดังนั้นเนี่ย คุณลอง ฝึกใส่ใจ ในรายละเอียดของแฟนหรือของผู้ชายที่คุณคุยด้วยสักนิดนึงเขาบอกอะไรมาให้คุณจำนิดนึงแล้วเวลามีบทสนทนากันให้คุณเอ่ยขึ้นมาเนี่ยแหละเขาจะรู้สึกประทับใจคุณมากขึ้นตรงนี้ค่ะ ต่อไปมาที่ข้อที่3นะคะ ข้อที่3ก็คือว่า ให้คุณเนี่ยอย่าคาดหวังมากเกินไปค่ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยไม่ต้องคาดหวังเลยว่า ผู้ชายจะให้ดอกไม้ผู้ชายจะทักข้อความมาหาผู้ชายจะคุยด้วยทุกวัน ไม่ต้องคาดหวังเลยว่าเขาจะรักคุณด้วยให้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้คุณ ทำความรู้จักกับเขาให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างให้เป็นวันที่ดีค่ะแล้วไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนี่แหละแล้วผู้ชายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ย ไม่อึดอัดคุณ อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีอยู่ด้วยสบายๆผู้ชายชอบอะไรที่สบายๆค่ะไม่ต้องแบบเยอะไม่ต้องพิธีรีตองมากไม่ต้องเยอะไม่ต้องเว่นเวอร์ไม่ต้องแบบอะไรมากมายสบายๆ พอเขารู้สึกสบายๆเขาก็อยากที่จะคุยกับคุณทุกวันทุกวันอยากจะคุยกับคุณบ่อยมากขึ้นค่ะแล้วเวลาที่เขาคุยกับคุณบ่อยๆเนี่ยเขาจะตกหลุมรักคุณทุกวันทุกวันไปเองมากขึ้นมากขึ้นนี่แหละค่ะคือเทคนิคที่3นะคะที่จะทำให้เขาเนี่ยตกหลุมรักคุณมากขึ้น คุณไม่ต้องคาดหวังเลยนะว่าเขาจะต้องมารักคุณกลับ เขาจะต้องส่งดอกไม้มาให้ เขาจะต้อง happy birthday คุณในวันเกิด เขาจะต้องมาสนใจคุณให้มากขึ้น จะต้องสนใจคุณคนเดียว ห้ามไปสนใจคนอื่น ต้องมีเวลาให้คุณคนเดียว คุณอย่าเอาแต่ใจตัวเองค่ะ อย่าคิดว่าตัวคุณเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง อย่าคิดว่าตัวคุณจะต้องมีคนมารัก จะต้องมีคนมาเอาใจ คุณรักฉันแล้ว คุณก็ต้องมาเอาใจฉันสิ คุณ เคยคุยกับฉันแบบนี้ แล้วทำไมคุณไม่คุยกับฉันแบบนั้นเหมือนเก่า นี่แหละค่ะ แล้วที่ครูฤทธิ์เคยบอกไว้ว่า dark side ของผู้ชายเนี่ย เวลาที่เขารู้สึกว่า เขา เริ่มทำให้คุณรักเขาได้แล้ว เริ่มทำให้คุณเนี่ย โอเคกับเขาแล้วตกลงปรงใจกับเขาแล้วเนี่ย เขาจะเริ่ม เป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เขาจะเริ่มสนใจเราน้อยลงค่ะอันนี้มันเป็นสัญชาตญาณของผู้ชายเลยค่ะ เขาจะสนใจเราน้อยลง เขาจะให้ความสำคัญเราน้อยลง เพราะว่าเขาสบายใจกับเราแล้วไง เขารู้สึกว่า เราเป็นแฟนกันแล้ว เราคบกันแล้ว เขาไม่ต้องเหนื่อยมากกว่าตอนแรกที่เขาต้องตามจีบ ตามทัก ตามโทรอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขารู้สึกว่าเขาสบายใจที่เราคบกันแล้ว ดังนั้นเนี่ย ครูฤทธิ์ก็เลย อยากให้คุณเนี่ยไม่ต้องคาดหวังอะไรมาก ให้สบายๆ เพราะว่าการที่คุณคาดหวังเนี่ยจะทำให้ผู้ชายอึดอัดค่ะ จะทำให้เขารู้สึกว่า ทำไม จะต้องมาคาดหวังให้เขา เป็นแฟน ทำไมจะต้องคาดหวังให้เขารักคุณ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนี้รักคุณคนเดียว ต้องมีเวลาให้คุณเท่านั้น อันนี้แหละค่ะ คือความสัมพันธ์ที่สบายๆเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้ชายชอบมาก แล้ว ผู้ชายจะไม่ชอบอะไรที่คาดหวังกับชีวิตเขามากเกินไป เขาจะอึดอัด เขาจะไม่เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วเขาจะรู้สึกว่า ความรักมันจะจืดจางลงไป อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้อง ทำวิธีนี้ แล้วเขาจะรักคุณมากขึ้น เวลาเขาสบายๆกับคุณมากขึ้นเนี่ย เขาจะรักคุณมากขึ้นค่ะ อันนี้แหละค่ะ คือเทคนิคที่จะทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณมากขึ้นนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูฤทธิ์ต้องฝากไว้ 3 ข้อก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลังมาต่ออีก 2 ข้อ วันนี้เดี๋ยวครูฤทธิ์ต้องรีบไปทำธุระนิดนึง แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยมาต่อให้ใน 2 ข้อนะคะ วิธีที่ทำให้ผู้ชายตกหลุมรักคุณมากขึ้นค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ